กุ๊กกู สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ที่รักทุกท่าน มื้อนี้ยาย sisi สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆจ้ะมาเด้อมาเบิ่งกันจ้ะว่าสิมีหยังเอ้ยน่ากินเด้มาเบิ่งเด้อนี่จ้ะ เมนูหูหมู <laughs> สิพามาดัดแปลงจ้ะพี่น้อง นี่ยาย sisi นึ่งไว้แล้วจ้ะนึ่งไว้แล้วเฮาสิมาทำการแบบว่า เอามาอบให้มันมันออกจ้ะพี่น้องมันค่อยสิบ่เป็นมันหลายนะจ้ะเนาะ มาทำกันเลยจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง ยาย sisi ก็เปิดเตาไว้แล้วจ้ะเฮาก็เอามาใส่เลยจ้ะนี่เมนูง่ายๆอยู่พี่ โอ้ติดกันแล้วพี่น้อง <laughs> เพื่อนๆจ้ายาย sisi มีสองเมนูได้มื้อนี่นี่ยาย sisi สิมาอีกเมนูหนึ่งเห็นปะ เมนูแกงเห็ดจ้ะนี่เห็ดตัวเด่นของเราก็อยู่นี่เห็ดยาย sisi อันไปเก็บมาไว้นะจ๊ะช่วงหน้าเห็ดออกเนาะเขาเอิ้นเห็ดเซ็บจ้ะเห็นบ่ น่ากินบ่ เก็บมาใส่ช่องแข็งไว้ก็เลยเสียมาแกงจ้ะเพื่อนๆอยากกินนี่อุปกรณ์เขาก็มีเห็ด มี บวบฝรั่งหั่นไว้แล้วจ้ะแล้วก็มีหน่อไม้พร้อมจ้ะหน่อไม้ยายสิเก็บมาไว้คือกันแล้วก็มา แกะทุบๆจ้ะแล้วก็มีฟักทอง เพื่อนเอามาให้เขาก็หั่นหั่นใส่ช่องแข็งไว้จ้ะยามนั้นเขาก็มาแกงเห็นบ่ เขาทาเด้เห็นบ่ยามนั้นได้กินอยู่จ้ะ น้ำยานางยายจะซีก็เตรียมไว้แล้วจ้ะ นี่พริกแกงก็เตรียมไว้แล้วตำเรียบร้อยพริกตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย หัวหอมกระเทียมจ้ะ แล้วมีผักอีตู้แห้งผักอีตู้แห้งยายซีก็บ่ได้ไปซื้อดอกเลยมีแห้งไว้จ้ะแล้วก็ มะขามเปียกไว้ใส่มันสมอมลอมจังหน่อยจ้ะ มามาทำกันเลยจ้ะ เอาน้ำยานางใส่หม้อด้วยจ้า เปิดเตาก่อนเด้อ ต้มน้ำ แล้วเขาก็เอาเครื่องแกงใส่เลยจ้ะ เครื่องแกงใส่เลย มันน้ำเดือดเขาก็ค่อยเอาเห็ดใส่ด้วยจ้ะเพื่อนๆรอให้น้ำเดือดเติมเครื่องปรุงก่อนนะจ๊ะ น้ำปลาร้า ยาย sisi ก็สิใส่ประมาณนี้มันก็สิได้นัวจ้ะนัวนัว <laughs> ขนอ ช้อนหนึ่ง ช้อนนิดๆนะจ๊ะช้อนนิดๆก็พอจ้ะใส่มะขามเปียกไปน้ำเลยจ้ะมันจะได้ละลายเห็นบอกใส่ไปแล้วมะขามเปียกใส่ไปแล้ว น้ำเดือดแล้วเขาก็เอา เห็ด เราใส่เลยจ้า ถ้าเขาเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วมันก็ง่ายจ้ะเพื่อนๆก็ ก็ง่าย เห็นบ่ พอใส่เห็ดไปแล้วเขาก็เติมน้ำด้วยจ้ะเติมน้ำเพราะว่าน้ำมันน้ำยานางมันหน่อยเขาก็เติมจ้ะ น้ำเขาก็เอาน้ำที่อันเขาอันตำบักพริกแล้วนะจ๊ะใส่ครกแล้วก็มาเติม ถ้ามันบ่พอก็ค่อยเติมมาอีกเด้อจ้ะเพื่อนๆแล้วแต่เฮามักจ้ะเห็นบ่ตัวเฮาสิไปใส่ผักใส่นั่นใส่นี่แล้วก็มันก็หน่อยน้ำมันก็หน่อยนะจ้ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนแป๊บหนึ่งจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆน้ำมันก็เดือดออกมาแล้วจ้ะ เดือดมาแล้วเราก็ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่หน่อไม้ ใส่ฟักทองไปเลย แป๊บเดียวก็ได้กินจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่น่ากินบ่ <laughs> สูตรยาย sisi สูตรไผ่สูตรมันสูตรดิฉันต่างหากนะจ๊ะ นี่ น้ำมันยังอย่างหน่อยอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าเครื่องมันหลายจ้ะ เดี๋ยวเติมน้ำจากหน่อยเนาะ ไปก่อนจ้ะเติมน้ำไปก่อนนี่พอดีแล้วจ้ะ พอดีแล้วพอดีแล้ว น่ากินบ่จ้าดูซิยังไม่เสร็จเลยน่ากินแล้ว เดี๋ยวรอให้ฟักทองสุกแป๊บนึงนะมาเติมค่อยมาเติม บวบด้วยจ้ะเดี๋ยวบวบมันสุกง่าย ปิดไว้แป๊บนึงจ้ะรอให้ฟักทองสุกก่อนจ้าน้ำเดือดค่อยมาใส่จ้ะ มาจ้ะมาดูกันสิจ้ะว่า ผ่านไปสักพักหนึ่งเรามาดูกันว่าไอ้ฟักทองเฮาสิ สุกบ่จ้ะเพื่อนๆไหนเด็ดตักดูดิ โอ้สุกแล้วจ้ะสุกแล้ว ก็เติมพอสุกเขาก็เติมไหม บวบไปเลยจ้า เติมบวบไปเลยนะจ๊ะ อุ้ยพี่น้องดู เต็มหม้อ <laughs> ผู้ใดอยากกินน้ำบ่ แกงเห็ดอะเห็นบ่แกงเห็ดยาย sisi อะมีประโยชน์เด้จ้ะ ผู้ใดคิดว่ายาย sisi เฮ็ดกับข้าวหรือว่าเฮ็ดโน่นเฮ็ดนั่นมีประโยชน์ก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ไว้ด้วยจ้ะเพื่อนๆยาย sisi สิพาเฮ็ดอาหารบ้านๆกินไปแต่ละมื้อนะจ้ะ นี่แหละ ท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็ติดตามไว้จ้า บ่น่ากินบ่ ปุ่น พักไว้จักหน่อยนึงเด้อจ้ะพักไว้จักน้อยนึงค่อยค่อยมาเตรียมชิมแล้วก็ใส่ผักอีตูทีหลังจ้ะ จ้ะเพื่อนๆมาดูกันเลย ว่าแกงเรามันสุกหรือยัง อู้สุกแล้วจ้ะเพื่อนๆสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวมาซิมก่อนเด้อจ้ะซิมก่อนเด้อ ซิมก่อนซิมก่อน อืม จางนิดนึงจ้ะเพราะว่ายาย sisi บ่ทันได้ใส่น้ำปลา ตอนตำพริกแกงยาย sisi ใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้วจ้ะเติมน้ำปลายาย sisi บ่ได้เติม น้ำปลายี่ห้อนี้บ่เค็มจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาไปจ้ะ ใส่น้ำปลาไปนิดหน่ อยบ่ได้มันบ่ได้จางหลายดอกจ้ะ ให้ซิมอีกดู คนๆแล้วก็ซิมเนาะจ้ะ ผักอีตู้ไว้ใส่ทีหลังผักอีตู้ต้องใส่ตอนจบจ้ะ อืมแซ่บแล้วจ้ะ อืมสุกเรียบร้อยแล้วเนาะเอาก็มาเอาผักอีตู้ใส่เลยจ้ะ บ่ พี่น้องอยากกินก็เฮ็ดน้ำเด้อจ้ะกูล่ะแขนปวดตัวอยู่ <laughs> นี่แหละจ้ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพื่อนๆนี่แกงหน่อไม้เราก็เสร็จไปแล้วจ้า เห็นบ่เพื่อนๆน่ากินบ่ แกงเห็ดเซ็ต ใส่ฟักทองใส่บวบจ้ะอู้อายขยงทงเทงเลยพี่น้อง <laughs> ละจ้ะมา แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ มาเลยมาเลย เพื่อนๆ <laughs> เอาอบ หูไฟแล้วเขาก็มาเปิดเบิ้งเนาะจ้ะเนาะว่ามันเป็นแบบไหนเปิดเบิ้งน้ำกันจ้ะ อบว้าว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 เพื่อนๆดูสิคะ อูนปาด <laughs> อีโทอีถังกะละมังแตก <laughs> มากลับน้ำกันเลยจ้ะ ปาดเพื่อนๆดูสิ เรามากลับด้วยกันเลยนะจ๊ะ ปืด ให้มันมันออกพี่น้อง ให้มันออกเนาะ กลับไปจ้ะ เอาพี่กลับมาดูต่อเพื่อนๆอู้สุกแล้วจ้ะสุกแล้วสุกแล้วเอาไปหั่นเลยจ้ะสุกแล้วนี่ว่าเหลืองไอ้ไฮแล้วสุกแล้วจ้าออกมาแล้วมาหั่นเลยจ้ะ มาหั่นเลยมาหั่นเลยปาด ปวดบ่พี่น้อง ปาดพูดไหมสุกจนกรอบดังกรอบๆเลยจ้ะ เอ้ย อู้ฮ้อน ร้อนร้อนร้อน เมนูพิสดาร <laughs> พี่น้องเมนูพิสดารเมนูอันกับแกล้มพวกขี้เหล้า <laughs> ฮ้อนจ้ะฮ้อน นี่ละถือดีทั้งนั้น ไปอยากเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดเด้อจ้ะเมนูพิสดารโอ้กรอบแม่พี่น้องมึงดู เดี๋ยว คือกรอบแท้มึงเนี่ยให้ซิมมึงก่อนเด้อซิมมึงจากหน่อยดู นี่ซิมก่อนซิมก่อน น้ำจิ้มเขาก็เฮ็ดไปแล้วจ้ะ ซิมก่อนเด้อ อืม อืม ข้าวห้าพี่น้อง แซ่บยกโป้แฮมก้อยจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บหั่นต่อเลยหั่นต่อ มาจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกัน ยายซีเซนเอากินให้เบิ่งแล้วหั่นมักเมนูใดก็เลือกเอาเด้อจ้ะ เมนูแกงเห็ด เมนู ย่าง หูหมู <laughs> เลือกเอาตามใจฉันจ้ะ ซิมกันเด้อ น้ำจิ้มอยู่พี่น้ำจิ้มอยู่พี่ ซิมก่อนซิมก่อนซิมไปแล้วอาหารแซ่บแล้ว อืม กรอบ อบยน แซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ยหิวแล้วหิวแล้ว จิ้มน้ำจิ้มก่อน อืม แกงเห็ดไหม อืมกินก่อนว่า อืม แซ่บกันจ้ะ แซ่บเหมือนกันเลยแซ่บเหมือนกันเลย ชอบเมนูใดก็จัดเลยเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว จ้ะบ่ อืม ยำปุดๆดีๆพี่น้อง อืม ชอบ อืม อืม มันมันออกไปแล้ว เมนูแก้มเหล้า <laughs> อืม กับพี่น้อง ผู้สาวบ่ตีเลยตีทั้ง
สวัสดีจ้า
นั่งท้องกันจ้ะ นั่งเรียนนั่งพักเที่ยงลงมากินข้าว เห็นบ่เมื่อวานนี่นั่งเห็ดแคบ <laughs> เพื่อนเพื่อนผู้ใดติดตามก็จะเห็นอยู่วานนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ
เบิดไปครึ่งนึงละ
หืม
เบิดไปครึ่งนึงแล้วครับ
ลูกสาวว่าเบิดไปครึ่งนึงแล้วแค่สั้นแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย อืม โอ้โอ้ปวดโผ แซ่บจ้ะแซ่บ โอ้เสียงดังเนี่ยด้วยจ้ะ อืม อืม ยำหน่อไม้ดังปุดปัดปุดปัดดี จับ ยาย sisi ไปเก็บมาไว้หรอกอะ โดนโดนคืออยากเอามาแกงจ้ะ อืม อืมจับ หิว อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อย่าค้ำกันเด้อ นี่ให้เห็นเบิดสุอยางแม่นเลยจ้ะมันนั่นเข้ากล้องบ่เบิด อืม อืม กรอบ เข้าทาง ถ้าเข้าไปหนึ่งไปต้มเนี่ยพี่น้อง มันเมียก มันบ่ออก ยายที่ซื้อเห็ดไป เคยเห็ดกินแล้ว มันเมียกมันมันบัดอัน ยายที่อันเฮ็ดไปแล้วก็เลยอันเอาออกมาจากช่องแข็งนะมาอบ แซ่บมากเลยจ้ะ ยายที่ที่มักซื้อของหลาย ซื้อแล้วก็เฮ็ดไว้แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้นะจ้ะ บ่แซ่บ แซ่บลูกสาว พุดปัดพุดปัดดีดี สไตล์ยาย sisi คันเบิ่งแล้วมีประโยชน์กะกดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ในเด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์ก็ว่าไป ก็ถึง สำหรับคนบ่เฮ็ดบ่เป็นก็สิมีประโยชน์อยู่ดอกจ้ะ เด็กน้อยสมัยใหม่อาจสิเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง อือหือ แม่ที่เป็นคนบ้านนอก แม่พาไปหาเก็บเห็ดกินหามาแกงก็เลยแกงเป็นเลยมักเห็ดจ้ะ หน้าเห็ดออกสิพาไปเก็บเห็ดเด้อ เสียดาย หลายปีที่แล้ว สิบปีที่แล้วได้ประมาณนี้เนาะสิบปีที่แล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย สมัยนั้นมันบ่มีโทรศัพท์อันถ่ายรูปวิดีโอได้เนาะมันมีแต่โทรออกโทรเข้าซื่อน่ะจ้ะท่านแม่นเฮ็ดเป็นตะกี้นะโอ้ยสะออนเฮ็ดหลายคัก สมัยตะกี้โทรศัพท์มันบ่พัฒนา
สี
ทีจังไหนแม่อันได้ตั้งแต่โทรออกโทรเข้าไหม
ก็มันมีอยู่แต่บ่ได้ซื้อไว้เด้อล่ะ
สมัยตะกี้มีแต่กล้องใส่แต่กล้องถ่ายรูปเอา อืม สิบกว่าปีที่แล้วมีแต่ใส่กล้องเอาจ้ะ ใส่กล้องถ่ายเอามันเลยบ่ทันสมัยคือซุมื้อนี้ อันนั้นอู้สะอ่อนเห็ดออกหลาย ดอกงี้ๆเปิดเจอเห็ดเต็บนะจ๊ะ แล้วปีนี้ยังบ่บ่ออกเป็นไดบ่ปีนี้ปีผ่านมาน่ะ อากาศแต่ละปีบ่คือกันเด้พี่น้อง ปีมันออกหลายก็ออกจนว่าเอาบ่หวาดบ่ไหว ปีบ่มีก็บ่มีจ้ะแล้วแต่ปี แล้วแต่อากาศอุณหภูมิแต่อากาศฝนตกดีบ่ตกแน่น่ะจ้ะ ก็สิมีดอก สิบกว่าปีที่แล้วกล้องแต่ว่าของมีเงินซื้อราคาแพง จะสองซื้อเพราะอัน โทรออกโทรเข้าได้ซื้อน่ะจ้ะ คนมีเงินเพิ่นก็ซื้อได้อยู่ละ อืม อืม แบบ พี่น้องจ๋า ยาย sisi เซาไว้ทำนี่ กินต่อ ยายสีกับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้ะที่เขามาเบิงเขามาติดตามชม หากยาย sisi ก็รักน้อยๆขอให้นานๆอย่าปล่อยกันถิ่มด้วยจ้ะ <laughs> มากดติดตามแล้วลอยนี่ปันหมอนินโมแมนเด้พี่น้องคันเฮาฮักกันเฮาก็ต้องติดตามต่อไปเนาะจ้ะเนาะ มีเด้มากดให้แล้วรอเฮาไปอันกดติดตามให้แล้วลอยนี้แม่พี่น้องวานนี่เสียไปเจ็ดคนกันแล้วว่าโอ้จะว่าอีหยังเนาะสนอกในโลกจอมปลอมอีหยังบูบางทีก็ บ่เข้าใจพี่น้องเพราะว่ายาย sisi ก็บ่เคยเล่น YouTube เนาะ มารอติดตามเขาว่าเขาไปกดให้แล้ว เสียจ้อย รักนี้หมด รักไม่จริง ยาย sisi ขอให้คนรักจริงอยู่น้ำตลอดจ้ะอยู่น้ำไปเรื่อยๆเนาะเบิง เบิงแย้งกันไปจ้ะ ซ้ำนี่ละจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย.